เรื่องนกน้อยหาเพื่อน นกน้อยตัวหนึ่งอาศัยอยู่กับเพื่อนๆในป่าใหญ่อย่างมีความสุข เช้าวันหนึ่งนกน้อยตื่นขึ้นมาตามลำพัง เอ๊ะ เพื่อนๆหายไปไหนอะแย่แล้วสิ มีใครเห็นเพื่อนๆของฉันบ้าง นกน้อยรีบออกไปตามหาเพื่อนๆ สวัสดีจ้าเธอต้องเป็นเพื่อนของฉันแน่ๆเลยใช่ไหม ดูสิ เธอมีสีแดงเหมือนปากของฉันด้วยล่ะ นกน้อยถาม สวัสดีจ้ะนกน้อย ฉันน่ะคือปลาสอดตั้งหากเล่า ไม่ใช่นกที่เป็นเพื่อนของเธอหรอกจ้า ปลาสอดตอบ สวัสดีจ้า เธอน่ะต้องเป็นเพื่อนของฉันแน่ๆเลยใช่ไหมะ ดูสิ เธอมีสีเหลืองเหมือนหลังของฉันด้วยล่ะ นกน้อยถาม สวัสดีจ้ะนกน้อย ฉันน่ะคือเสือตั้งหากล่ะ ไม่ใช่นกที่เป็นเพื่อนของเธอหรอกนะ เสือโคร่งตอบ สวัสดีจ้า เธอต้องเป็นเพื่อนของฉันแน่ๆเลยใช่ไหม ก็ดูสิ เธอมีสีเขียวเหมือนปีกของฉันด้วยล่ะ นกน้อยถาม สวัสดีจ้านกน้อย ฉันน่ะคือกบตั้งหากเล่า ไม่ใช่นกที่เป็นเพื่อนของเธอหรอกนะ กบตอบ สวัสดีจ้า เธอต้องเป็นเพื่อนของฉันแน่ๆเลยใช่ไหม ก็ดูสิ เธอมีสีน้ำเงินเหมือนหัวของฉันด้วยล่ะ นกน้อยถาม สวัสดีจ้ะนกน้อย ฉันน่ะคือนกยูงต่างหากล่ะ ไม่ใช่นกที่เป็นเพื่อนของเธอหรอกจ้า นกยูงตอบ สวัสดีจ้า เธอต้องเป็นเพื่อนของฉันแน่ๆเลยใช่ไหม ดูสิ เธอมีสีเทาเหมือนเท้าของฉันด้วยล่ะ นกน้อยถาม สวัสดีจ้ะนกน้อย ฉันน่ะคือช้างต่างหากเล่า ไม่ใช่นกที่เป็นเพื่อนของเธอหรอกจ้า ช้างตอบ สวัสดีจ้า เธอต้องเป็นเพื่อนของฉันแน่ๆเลยใช่ไหม ก็ดูสิ เธอมีสีขาวเหมือนตาของฉันด้วยล่ะ นกน้อยถาม สวัสดีจ้ะนกน้อย ฉันคือนกกระยางต่างหากล่ะ ไม่ใช่นกที่เป็นเพื่อนของเธอหรอกจ้า นกกระยางตอบ สวัสดีจ้า เธอต้องเป็นเพื่อนของฉันแน่ๆเลยใช่ไหมะ ก็ดูสิ เธอมีลายสีดำเหมือนท้องของฉันด้วยล่ะ นกน้อยถาม สวัสดีจ้ะนกน้อย ฉันคือม้าลายต่างหากล่ะ ไม่ใช่นกที่เป็นเพื่อนของเธอหรอกจ้า ม้าลายตอบ ว้า พวกเธอไม่ใช่นกที่เป็นเพื่อนของฉันเลยสักตัว แล้วเพื่อนๆของฉันอยู่ที่ไหนกันนะ นกน้อยถามอย่างท้อแท้ นี่เธอลองบินไปทางนั้นสิอาจจะเจอเพื่อนของเธอก็ได้ พวกเราเคยเห็นนกที่เหมือนเธออยู่แถวโน้นน่ะ สัตว์ทั้งหลายช่วยกันปลอบนกน้อย ชัยโย ฉันเจอเพื่อนๆแล้วล่ะ เพื่อนๆของฉันมีปากสีแดง มีหลังสีเหลือง มีปีกสีเขียว มีหัวสีน้ำเงิน มีเท้าสีเทา มีตาสีขาว แล้วก็มีลายสีดำที่ท้อง เหมือนฉันทุกอย่างเลย เพื่อนๆจ๋า อย่าหายไปไหนอีกนะจ๊ะ นกน้อยดีใจสุดๆเลยที่ได้พบเพื่อนๆสักที
อืม นี่